ครับผมวันนี้เราก็จะมา ถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า Toyota revo คันนี้กันนะครับผมนะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นประแจอย่างอื่นก็ได้นะวันนี้จะใช้ประแจบล็อกนะครับผม ลูกบล็อกแล้วก็ลูกบล็อกนะครับผม ลูกบล็อกนี่สามารถใช้ที่เป็นอย่างที่ผมเคยรีวิวแล้วคือถ่าย สามารถที่จะกางอันนี้ใช้ได้ทุกเบอร์นะ เบอร์เล็กใหญ่เท่าที่มันซอกเข้าไปได้นะ มันขยายใหญ่ได้ก็คือมันใช้ได้ตั้งแต่เบอร์เล็กสุดจนถึงเบอร์ใหญ่สุดนะครับตัวนี้คุณสมบัติของมัน อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันตัวนี้ นะครับ นะมันเป็นรอยเหมือนกันนะเวลาเราถอดออกมากรองเราใช้เราถอดออกมาคงไม่มีใครใส่คืนเทแล้วก็ไถคืนนะครับ เราทำให้มันเสียไปเลยนะครับมันก็ต้องเป็นรอยอยู่แล้ว อาจจะใช้ตอกค้อนตอกก็ได้ถ้าไม่ออกจริงๆต้องใช้ค้อนตอกนะครับให้มันเสียไปเลย นะ แต่ว่าที่ผมใช้ประจำก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะใช้ประจำ มันค่อนข้างจะจะดีกว่าตัวนี้ตัวนี้มันจะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงมันต้องไปมัดมันต้องมีมัดให้ได้รู้ล็อกของมันเสร็จปุ๊บคุณก็หมุน นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ อย่างที่สองคือกรองน้ำมันเครื่องนะครับขาดไม่ได้เลยถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งคุณต้องใช้กรองน้ำมันเครื่อง อาจจะเป็นของ Toyota แท้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นของอันนี้ผม จะเป็นของอะไรตัวนี้จะเป็น บี ซี ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าผมเห็นว่ามันมาตรฐานอุตสาหกรรมผมก็เลย ร้านอะไรก็แนะนำผมก็เลยอ่ะซื้อมานะครับผม ขอจะให้มันได้ มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับมันก็โอเคแล้วเนี่ยอ่ามอกนะครับผม มอก โอเคนะครับผมผลิตในประเทศไทยแน่นอนเพราะมันเป็นไทย ไทยหยางกิจไพศาลนะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของไทยเนี่ยตัวนี้ บี ซี Oil Filter ใช้ได้กับ Vigo แล้วก็ Revo ได้ด้วยนะครับเพราะว่า ข้อดีของเขาคือสามารถใช้ได้ทั้ง Vigo แล้วก็ Revo นะครับผมกรองตัวนี้ นะครับ ทู in วัน เดี๋ยวนี้เขา อย่างที่สามก็คือ ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับผมเบอร์สิบสี่ที่เราจะต้องไปถ่ายที่แอ่งข้างล่างนะครับ อ่านี่ฮะคือกรวยใส่น้ำมันเครื่อง ไม่ค่อยได้เตรียมไม่ค่อยได้เดี๋ยวค่อยตอนใส่แล้วค่อยทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง อืมเราไปเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปถอด เอ่อข้างล่างก่อนว่าจะถอดยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องประกอบตัวบล็อกตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองไม่ได้นะครับตัวนี้ มันจะต้องเป็นยางยืดใส่อยากเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือว่า เวลาเนี่ยเวลาที่เราขันเนี่ยมันจะได้ เวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยนะยางยืดมันจะพอดีเลย มันจะไม่ดีดออกนะครับ นะครับผมเพราะมันไม่มีสปริงนะในนี้ผมก็เลยใส่ยางยืดเอา นะครับ ยี่ห้อก็ซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับผม อย่างนี้แล้วก็มีอุปกรณ์ก็คือ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะล้วงเข้าไปได้ลึกโดยที่มันไม่ต้องไป เอ่อเข้าไปแล้วก็มีอุปสรรคมากนะครับผมก็ใช้ข้อต่อลูกบล็อกเอานะครับผม เห็นหรือยังครับ ตอนนี้ก็คือเราก็มาอยู่ใต้ท้องรถแล้วครับ ข้อดีของรถยกสูงก็คือมันไม่ต้องใช้แม่แรงนะครับผม อ่า มันไม่ต้องใช้แม่แรงในการ ในการยกแล้วเราก็ลอดเข้ามาใต้ท้องรถได้เลย อ่า นี่ครับ เดี๋ยวถอดนะครับผม หมุนเข้าไปได้แล้วนะครับ ล้วงเข้าหมายถึงว่าเอาลูกล็อก ใส่เข้าไปข้างในแล้วเนี่ย เราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันค่อยๆออก อ่า เห็นไหมครับ ถ้ามันได้สักประมาณสักรอบ เอ่อ สักรอบครึ่งเนี่ย ค่อยเอามือบิดเอานะครับผม ใช้มือบิดเอานะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะร่วงนะครับผม เมื่อเราคายออกมาประมาณรอบครึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาลูกบล็อกที่เราถอด ไอ้กรองน้ำมันเครื่องออก ทีนี้เราก็ต้อง ใช้มือเนี่ยหมุนนะครับผม หรือจะใช้ลูก บางคนก็อาจจะใช้ลูกบล็อกไปเลย แต่ผมมองว่าเดี๋ยวมันจะ หล่นใส่ตรงนี้นะครับ หล่นใส่ ข้างล่างเนี้ย แล้วมันจะไม่ถึงแอ่ง ไอ้ตัวที่เรามาลองภาชนะที่เราลองน้ำมันเครื่องเอาไว้ ผมก็จะใช้มือเนี่ยไปบิดเข้าไปเลยนะครับ ครับ ลงเข้าไป เห็นไหมครับ มันเริ่มไหลมาแล้ว นะครับ นี่ครับ กล่องตัวนี้ที่ผมถอดออกมาจากรถเนี่ยก็จะเป็นของ Toyota นะครับ Toyota แท้ นะครับ อืม Toyota แท้ ก็ราคาก็อยู่เราร้อยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ถ้าเบิกศูนย์ก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับ วิธีสังเกตของแท้เอ่อ ทุกวันนี้เลียนแบบเหมือนกันมากนะครับผมผมอยากให้ดูสติกเกอร์ของเขามากกว่า อันนี้ผมว่า จะไม่เข้าไปในรายละเอียดนะครับ ว่าของแท้ของปลอมมาดูยังไงนะครับผม แต่ถ้าได้ของแท้เนี่ยมันดียังไงรู้ไหมครับ เวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เราอาจจะยังไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนกรองก็ได้ เราอาจจะถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับผม เราจะไม่ต้องเปลี่ยนกรองเพราะว่ากรองแท้เนี่ย มันยังมันยังใช้ได้อยู่ถึงสองหมื่นโลนะ ผมมองนะสองหมื่นโลนะ อย่าให้เกินนะ นะสองหมื่นโล ว่ากรองแท้เนี่ยใช้ได้แน่นอน นะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยน เราก็ใช้มือหมุนนะครับมันตึงมือนะครับผม ไม่ต้องใช้ ประแจบล็อก ถอดน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันเกิดความร้อนเนี่ยลูกยางที่มันอยู่ตรงกองน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะขยายนะครับมันก็จะแน่นของมันเองนะครับผม แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องหาน้ำมันเครื่องนะครับ ชโลมชโลมตรงไอ้ ข้างบนลูกยางนิดหนึ่งนะครับผม แค่ตึงมือนะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ รับประกันเลย ครับจากนั้นเราก็ใช้ประแจบล็อกนะครับขันน้ำมันออกมานะครับผม เราขันออกได้สักประมาณหนึ่งรอบครึ่งนะครับผมเราก็จะ ใช้มือหมุนนะครับผมเพราะว่าเรากันไม่ให้ <laughs> น็อตมันร่วงลงไปที่อ่างน้ำมันเครื่องไอแอ่งน้ำมันเครื่องที่เราลองเอาเตรียมเอาไว้นะครับผมข้างล่าง ผมเราจะใช้มือถอด นี่นะครับ เราก็ปล่อยให้เขานะครับไหลลงมาในอ่างที่เราเตรียมเอาไว้นะครับผมซึ่ง ต้องพอดีนะครับ เจ็ดจุดห้า ลิตรที่มันจะไหลลงมานะครับ เพราะว่า ถ้าคุณเอาพวกแอ่งน้ำมันเครื่องที่คุณทำแบบว่าเล็กๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเอ่อได้นะครับ ครับต่อมาเราก็ต้องมาเปิดฝากระโปรงหน้านะครับผมแล้วก็เข้าไปเปิดฝา ถ่ายน้ำมันเครื่องข้างบนนะฮะแล้วก็ตัว ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่อง ที่เรา เอ่ออยู่ระหว่างการที่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันไหลลงมาที่ อ่างถ่ายน้ำมันเครื่องที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ สักประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีนะครับ เราให้แน่ใจว่ามันไหลออกมาจนดูแล้วมันหยดคือหยดช้าที่สุดแล้วนะ เราค่อยมาดูตัวนี้ครับ ให้ความสำคัญก็คือ แหวนนะครับผมตัวนี้จะเป็นแหวน จะเป็นแหวนพลาสติกนะครับ กึ่งพลาสติกนะค่อนข้างจะเป็นพลาสติกแข็งไม่ใช่โลหะนะ คุณสมบัติเขาก็คือค่อนข้างดีนะครับผม เวลาที่มัน เจอความร้อนเนี่ยมันก็จะแน่นมากเลยแน่นนะฮะแน่นมันจะคลายเขาเรียกอะไร ลูกยางคุณสมบัติของมันคือเมื่อเย็นเนี่ยมันก็จะนุ่มนิ่มแต่ว่าเวลา มันเจอความร้อนเนี่ยมันจะแข็งนะครับผม มันจะทำให้ หลังจากที่เราใส่น็อตไอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับผม เอ่อเราก็จะ ถ่ายน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผมโอเค เราเตรียมภาชนะเอาไว้นะครับ นะครับ เราก็ถ่าย มีเพื่อนมาไปให้กำลังใจด้วยนะครับ เอ่อเบื้องต้นเราจะถ่ายขวดเล็กก่อนนะครับผมเราจะใส่ที่หนึ่งลิตรไปก่อนนะครับผม ต่อมาเราก็จะใช้ตัวหกลิตรนะครับเพราะว่าดีเซลของผมเนี่ยตัว revo เนี่ยใช้ เจ็ดจุดห้า ลิตรนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น หกลิตรนะครับผมเมื่อกี้เราเติมไปแล้วหนึ่งลิตรใช่ไหมครับเราก็จะเติมอีกหกลิตรก็เป็นเจ็ดนะครับผม สุดท้ายแล้วก็เติมอีก เจ้าตัวเล็กอีกนะครับผมก็คือครึ่งลิตรนะครับผมเมื่อกี้เราเติมไปแล้วเจ็ดใช่ไหมครับอันนี้ อีกครึ่งลิตรก็เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับผม ต้องกะระยะเอานะครับผมว่าครึ่งลิตรของคุณประมาณไหนนะครับผม ต่อไปก็เมื่อเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดฝาแล้วก็ตัวก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ จากนั้นเราก็ไปสตาร์ทเครื่องดูนะครับสักประมาณสักห้า วิหรือถึงสิบวิก็พอนะครับผมแล้วก็มาเช็คดูที่ระดับน้ำมันเครื่องที่ก้านตัวนี้นะครับ โอเคครับไปเลย ไปสตาร์ทเครื่องก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดึงก้าน วัดน้ำมันเครื่องนะครับมาดูว่ามันอยู่ระหว่าง ขีดบนหรือขีดล่างไหมหรืออย่าให้เกินขีดบนนะครับผม นี่ครับ มันก็จะอยู่เกือบเกือบถึงขีดบนพอดีนะครับผมซึ่งน้ำมันเครื่องมันจะใสมากนะครับผมตัวนี้ มันจะยังไม่มันจะ ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับ กล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นะครับแต่อย่าให้เกินขีดบนนะครับอยู่ก่อนถึงขีดบนได้นะ หรือว่าอย่าก็คืออยู่ระหว่างกลางได้นะครับ ขอบอ่าโอเคครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเราก็เอาก้านน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยใส่เข้าไปที่เดิม ครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับในการถ่ายน้ำมันเครื่องของเราวันนี้นะครับของวันว่างของเรานะครับผม ครับมีข้อเสนอแนะนิดนึงครับหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเรา อย่าเพิ่งเดินทางไกลนะครับผมเราให้สังเกตที่ว่าเรา จอดไว้ที่บ้านสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมว่า มันมีรอยรั่วรอยซึมตรงที่เราได้ ทำการประกอบคืนหรือไม่แล้วก็มีสองจุดนะครับที่ต้องดูก็คือ จุดแรกก็คือกรองน้ำมันเครื่องนะครับว่ามีอะไรรั่วซึมไหมอย่างที่สองก็คือ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่เป็นอยู่ข้างล่างสุดนะครับผมตรงอ่างแอ่งน้ำมันเครื่องนะครับ โดยการที่เราไปจอดในที่ที่แห้งนะครับผมหรือประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผมหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะขับไปโน่นไปนี่ไปไหนไปไหนมาก็ได้นะครับขับอยู่ในบริเวณแอเรียบ้านเรานะครับเสร็จปุ๊บ ถ้าเราจะเดินทางไกลเนี่ยเราก็ดูก่อนก่อนจะออกเดินทางเราก้มดูนิดนึงว่า ใต้ท้องรถเราเนี่ย มันมี ของเหลวอะไรหยดมาหรือไม่ครับถ้ามันไม่มีก็โอเคแต่ถ้ามันมีเนี่ยก็ควรจะเข้าไปดูเลยนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ย อาจจะเป็นความเผลอเลยอาจจะเป็นความรีบของช่างนะครับแต่ถ้าเราถ่ายเองอ่ะเรามั่นใจอยู่แล้วว่าอ่า เราเนี่ย ได้การประกอบคืนในสภาพที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้าไปให้ช่างเนี่ย ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จกลับมาเนี่ยอย่าลืมดูทุกครั้งครับเข้ามาจอดที่บ้านเนี่ย เช้ารุ่งขึ้นพยายามก้มดูนะครับ ว่ามันมีของเหลวหรืออะไรที่มัน อยู่ใต้ท้องรถหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยเราขับขับไปเครื่อง อาจจะเกิดความเสียหายได้จากอะไรครับจากที่น้ำมันเครื่องมันขาดหรือจากที่ ช่างเนี่ย หมุนไม่แน่นนะครับผมเออมันเกิดได้ทุกอย่างนะครับ ของบางอย่าง นะครับก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเราทำเองเรามั่นใจอย่างเงี้ยเราก็โอเคก็เดินทางไกลได้เลย นะครับ แต่ถ้า ไปถึงมือช่างเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาประกอบดีหรือเปล่า นะก็ฝากนิดนึงนะครับผม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด ถูกใจด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม